20 วิธีในการขจัดรังแค 1. การสระผมเป็นประจำ สระผมเป็นประจำด้วยแชมพูขจัดรังแคอ่อนๆ 2. เลือกแชมพูที่เหมาะสม เลือกใช้แชมพูที่มีส่วนผสมที่ออกฤทธิ์ เช่นซิงค์ไพริไทโอนคีโตโคนาโซลซีลีเนียมซัลไฟด์หรือกรดซาลิไซลิกซึ่งมุ่งเป้าไปที่รังแค 3. Apple cider vinegar ผสม apple cider vinegar กับน้ำในสัดส่วนเท่าๆกันทาลงบนหนังศีรษะทิ้งไว้สักครู่แล้วล้างออกความเป็นกรดของ apple cider vinegar จะช่วยให้ pH ของหนังศีรษะสมดุล 4. น้ำมันทีทรี เติมน้ำมันทีทรี 2-3 หยดลงในแชมพูหรือเจือจางด้วยน้ำมันตัวพาแล้วนวดลงบนหนังศีรษะ 5. ว่านหางจระเข้ ทาเจลว่านหางจระเข้สดบนหนังศีรษะ ทิ้งไว้ 30 นาทีแล้วล้างออกว่านหางจระเข้มีคุณสมบัติผ่อนคลายและต้านการอักเสบ 6. น้ำมันมะพร้าว นวดน้ำมันมะพร้าวอุ่นๆลงบนหนังศีรษะทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วสระผมในเช้าวันถัดไป 7. น้ำมันมะกอก อุ่นน้ำมันมะกอกและชโลมลงบนหนังศีรษะ ทิ้งไว้1 ชั่วโมงแล้วสระออก น้ำมันมะกอกสามารถช่วยให้หนังศีรษะชุ่มชื้นและผ่อนคลายได้ 8. เบกกิ้งโซดา นวดเบกกิ้งโซดาและน้ำลงบนหนังศีรษะเบาๆก่อนสระผม 9. น้ำมะนาว ชโลมน้ำมะนาวคั้นสดลงบนหนังศีรษะ ทิ้งไว้สักครู่แล้วล้างออกความเป็นกรดของน้ำมะนาวช่วยต่อต้านรังแค 10. เกลือ ละลายเกลือในน้ำและนวดสารละลายลงบนหนังศีรษะก่อนสระผม 11. แอสไพริน บดยาแอสไพรินและผสมผงกับแชมพูก่อนสระผม 12. มาร์กโยเกิร์ตและเลมอน ผสมโยเกิร์ตและน้ำมะนาวทาลงบนหนังศีรษะเป็นเวลา 30 นาทีแล้วล้างออก 13. รักษาสุขภาพอาหาร บริโภคอาหารที่อุดมด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 วิตามินบีสังกะสีและสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อสนับสนุนสุขภาพหนังศีรษะ 14. รักษาความชุ่มชื้น ดื่มน้ำมากๆเพื่อให้หนังศีรษะและผิวหนังของคุณชุ่มชื้น 15. ลดความเครียด ฝึกเทคนิคการผ่อนคลายความเครียด เช่นการทำสมาธิโยคะหรือการหายใจลึกๆ 16. การแปรงผมเป็นประจำ แปรงผมเป็นประจำเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและป้องกันการสะสมของผิวหนังที่ตายแล้ว 17. หลีกเลี่ยงน้ำร้อน ใช้น้ำอุ่นในการสระผมเนื่องจากน้ำร้อนสามารถดึงเอาน้ำมันตามธรรมชาติของหนังศีรษะออกไปได้ 18. หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์สำหรับผมรุนแรง จำกัดการใช้ผลิตภัณฑ์ผมรุนแรงรวมถึงผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมมากเกินไป 18. นวดหนังศีรษะ นวดหนังศีรษะเบาๆเพื่อเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและส่งเสริมสภาพแวดล้อมหนังศีรษะที่ดีต่อสุขภาพ 20. ปรึกษาแพทย์ผิวหนัง หากรังแคยังคงอยู่แม้จะพยายามรักษาหลายวิธีแล้ว ให้ปรึกษาแพทย์ผิวหนังเพื่อขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญและทางเลือกในการรักษา โปรดจำไว้ว่าผลลัพธ์ที่ได้อาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ดังนั้นคุณอาจต้องลองหลายวิธีเพื่อค้นหาวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ความสม่ำเสมอและความอดทนเป็นกุญแจสำคัญในการขจัดรังแคอย่างมีประสิทธิภาพ